สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรานะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ
มันเป็นสวนค่ะ สวนจริง
เข้ามากันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชีเรนส์ นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ แชร์แล้ว ชีเรน นะครับนะและตามด้วยคำถาม ถามเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ซึ่งมีท่านอาจารย์ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น กดแชร์ออกไปเซ่ นะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
กดนะกดนะกดแชร์นะ พิมพ์ แชร์ แล้ว ชื่อ เล่น คำถาม ถามคนละ หนึ่ง ข้อ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม
มีกติกาดังนี้นะคะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาถามดวงนะคะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอ่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ชื่ออะไรเข้ามาแล้วชื่อสา อาสาเพื่อนร่วม
เพื่อนที่เราแอบชอบเขารู้สึกยังไงที่รู้ว่าเราจะมีแฟนแล้วคะ ก็แอบชอบนะเนาะ
เขาไม่รู้เรื่องอ่ะไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยก็ดีรู้สึกดี
ถามว่าเขาก็รู้สึกดีนะ รู้สึกว่าเราจะเป็นเหมือนแบบ
จะมีผู้ดูแลเรานะ คือเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
จะเป็นภรรยาที่ดีจะเป็นแม่ของลูกที่ดีของคือเขาก็ยินดีด้วยนะคะ
ชื่ออะไรแชร์แล้ว
ชื่อเจคนที่ชื่อเกตมามาหายหายคิดยังไงกับตัวเรา คิดยังไงกับเราครับ มามาหายหาย
เขา จะเก็บคุณไว้ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์อะไรทั้งสิ้น
เป็นรักซ้อนนะคะแชร์แล้วค่ะพลอยจะเลือก TCAS รอบ4เภสัชมทสำเร็จไหมคะ สำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จแต่ยากนะคะ ต้องสู้ค่ะ ต้องใช้ความสามารถเราทั้งหมดเลยแล้วเอามาต่อสู้แล้วจะสำเร็จนะคะ
กดแชร์ออกไป
สำเร็จด้วยความเพียรพยายามยากลำบากนะ ใช้ความสามารถเต็มที่ค่ะ แต่จะสำเร็จนะคะ ใครเข้ามาแล้ว อยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ นิว 39 โสดอยากทราบ ลักษณะเนื้อคู่ค่ะบอกวันเดือนปีเกิดด้วย แล้วก็แชร์ลงกลุ่มแล้วด้วย
คือลักษณะเนื้อคู่ต้องดู6ใบหรือ10ใบขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ใบเดียวมันบอกไม่ได้หรอก
มัน เบอร์ใบเดียวมันบอกไม่ได้ก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน
ถามคำถามอื่นแล้วกัน
ถ้าอยากดูจริงๆมาดูข้างหลังครับเสียค่าครูหน่อยก็ได้ลงทุนนิดนึงนะมา
ใช่
มีใครถามอะไรเพิ่มอีกไหมบิว
ก็เนี่ยนิวเนี่ยแหละที่ถามเรื่องเนื้อคู่อะค่ะ อ๋อแล้วก็ฟิล์ม สิ้นเดือนแฟนจะหาตังมาแต่งเราได้ไหมคะ
ยากมากครับช่วงนี้ครับเงินหายากจริงๆนะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะกดแชร์ออกไป คือลักษณะเนื้อคู่อะไรทั้งหลายถ้าคุณอยากจะรู้จริงคุณต้องมาดูด้านหลังครับเสียค่าครูครับนะ แล้วเราถึงจะดูให้ได้เพราะไพ่ใบเดียวมันบอกได้ไม่หมดหรอกนะ
แล้วลักษณะเนื้อคู่เนี่ย
อาชีพ
อยากดูเรื่องเนื้อคู่เนี่ย เราจะต้องดูแบบไพ่พลังจิตหรือว่าดูแบบไพ่ยิปซี
ไพ่พลังจิตเลย นะมาครับ
เรามีนะคะคำถามพลังจิตคำถามละ 200 บาทคำถามไพ่ยิปซีคำถามละ100
นะมา
บาท
หรือจะดูแบบพลังจิตมันก็มีนะ
ดูอย่างละเอียดเลยแบบถามไม่อั้นในเวลาที่กำหนดก็ได้
มาถามหลังไมค์มั่งก็ได้นะ
30 นาที15 นาที60 นาทีนะ
คือถ้าใครดูแบบไอ้อย่างละเอียดนะคุณมาดูด้านหลังเลยดีกว่าเพราะว่าเราดูให้เนี่ยไพ่มันมีเป็นปึกเท่านี้แล้วมันต้องวางตามฐานมันคุณจะเอาใบเดียวให้ตัดสินเลยเราไม่ได้หรอก ถ้าสมมุติว่าถามว่าคู่ครองคุณน่ะเป็นอย่างเงี้ย จะรู้ไหมเนี่ยไพ่มันไม่ออกให้เอาแค่นี้จบเลย
อืม
นะมาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์
นิวคนคุยที่เป็นตำรวจอยู่ไกลกันเขารักเราจริงไหมคะ
เหมือนเด็กครับมันยังไม่มั่นคงอะไรเลย เหมือนเด็กเล่นกันมากกว่า ไพ่มันเป็นไม้เท้าอะนะเด็กถือไม้เท้าเป็นเหมือนเด็กเล่นมากกว่า
รู้ป่ะอาจารย์โอ้อะเคยทำดูดวงคนเดียวอะนะแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นไพ่เด็กบอกว่าทำเหมือนความรักเหมือนเด็กๆอะค่ะ อะไรรู้ป่ะเขาเถียงมาว่าแต่อายุ23แล้วนะคะ ดูซิ23แล้วบอกว่าตัวเองไม่เด็กแล้วอะ
เด็กๆก็หมายถึงความมั่นคงในความรักหมายถึงว่าการคบหาความจริงจัง
เออมันยังไม่ยั่งยืนอะมันแบบว่าเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นความรักที่แบบเอาจริงเอาจังอะ
เอามาครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้วก็ต้องตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามโดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไป นะคนละ 9,999 แชร์ นะมาครับ
เออช้าไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีแชร์ครับขอแชร์ก่อนครับ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ อ่ะใครจะดูดวงหลังไมค์นะเอาแบบละเอียดก็มาด้านหลังนี่ครับนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอสิริ15และผมครับตามนี้ครับ นะ ID Line AJTOP16 ไปต่ออ่ะ
ส้มอาทิตย์หน้าจะได้เงินไหมคะดู3 วันนะคะ
ยังไม่ได้เลย3วันนี้นะ
3วันนี้ยังไม่ได้แต่ว่าเหมือนจะต้องทำงานหนักมากกว่าจะได้เงินมา
เอานุกว่ามา
นี่เนี่ยมันต้องใส่ ให้มันสนิท อ่ะ แชร์แล้วนุกแฟนเก่าที่ชื่อเบนซ์เขารู้สึกยังไงกับเราคะ
ว่าคุณคงอยู่สบายแล้ว นะ
เขาคิดว่าเรารวยอะนะ
เอาใหม่
ไม่การเงินสิ่งที่หวังวันนี้ค่ะ
มันนิ่งกันหมด
การเงินก็ยังมีเงินอะนะ คุณอุไม่มีแชร์นะคะ
ไม่มีแชร์
คุณกิติยาก็ไม่มีชื่อแล้วไม่มีแชร์ด้วยขอแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ไม่มีแชร์ มองที่ปักหมุดครับเบิงปักหมุดแน่ นะ เบิงปักหมุดแน่
ถ้า
อย่าให้พูดมาก
พูดได้ด้วยค่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
มา เอาเร็ว
ภาษาอะไรอ่ะภาษาต่างประเทศ แชร์แล้วเกตวันนี้จะถูกฮานอยไหมคะ
คือมองแค่ปักหมุดกันหน่อยใส่ใจกันมั่งไม่ใช่ว่าจะถามลูกเดียว
แชร์แล้วเกตวันนี้จะถูกฮานอยไหม
ไม่ถูกครับไม่มีไพ่เหรียญขึ้น ไม่มีไพ่เหรียญขึ้นถ้ามีไพ่เหรียญนะถูก มองมั่ง
แต่ต้องดูด้วยว่าเหรียญดีไหม
อ่ะมาต่อละมา
คุณชาจะกู้เงินกู้จะได้ไหมครับ
ไม่กดแชร์ไม่ตอบนะครับเพราะถือว่าผิดกติกามารยาทครับไม่ได้ครับ กู้ไม่ผ่านไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ย จานโอว่าไง
คือ
มันอาจจะอยู่ที่
มันเป็นไพ่ดาบอะแต่ว่าอาจจะต้องมีอุปสรรคก่อนแล้วต้องแบบแก้ไขอะไรหลายรอบแล้วถึงจะได้อะไรเงี้ยเพราะมันมีมงกุฎอยู่ปลายดาบนะ
แล้วก็ต้องคุณต้องตัดสินใจให้ดี
แต่มันยากอะค่ะแต่มันยากมากเลยอะ
ยากมันเป็นดาบอะ
เออแชร์แล้วต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าแชร์แม้นะแชร์แม้ก็คือไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อดูที่ปักหมุดด้านล่างอ่ะ บอกให้ดู มาแล้ว
คุณหมิวของออนไลน์ที่สั่งไปเขาจะโกงไหมคะ
ไม่โกงนะ
ไม่โกงค่ะ
คือพิมพ์ถามซ้ำเอาละผมขออนุญาต บล็อกแล้วกันถ้าเกิดถามมาแล้วไม่มีแชร์ นะ
เราจะรู้ได้ไงว่าคุณแชร์จริงหรือเปล่าอ่ะมันไม่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นอ่ะ
ไม่กดแชร์ให้จะถามลูกเดียว
คือต้องแชร์สาธารณะนะคะ
เอามาต่อครับ
คุณอุแชร์แล้วค่ะแฟนเก่าที่เลิกกันไป10 ปีเขาโทรมาเพื่ออะไรคะ
เขาแค่คิดถึงเราในบางเวลาที่เขากำลังแพ้
รู้สึกแย่อะไรเงี้ยนะ เวลาเขารู้สึกแย่เขาอาจจะต้องการเรา
เมตตามหานิยม นะ
มันก็ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบพวก มาไถเงินมาขอเงินอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
เขารู้สึกแย่เขาไม่มีเหมือนเขาไม่มีมิตรอะไรเงี้ยในเวลานี้เอาละ
อืม
บัดนี้ก็ถึงเวลาที่แท้จริงที่ท่านอาจารย์โอ้กับผมต้องปิดรายการลงแล้วเพราะรอบนี้ถือว่าใช้เวลาไปเต็มสมบูรณ์แล้วครับสวัสดีครับ